สวัสดีครับผมวันนี้ก็ มาเบิ่ง นะครับเขาเจ้ายกสะดุ้งนะครับ ว่าได้ม่วนเนาะ ก็เป็นบรรยากาศช่วงน้ำท่วมนะครับ นี่ครับ มีสะดุ้งอยู่สอง อันนะครับ วันนี้ก็สัมภาษณ์มาเบิ่งบรรยากาศซื่อๆครับผมมื้อนี้
ตัวบางใหญ่แล้วปลาขาวซอยไว้ด้วยกันนะ
น้ำมาอีกแล้วครับผมน้ำท่วมรอบสองเนาะ น้ำรอบเก่าก็ พี่ละครับผม ขึ้นมาฮอดถนนพี่ละพุ่นกันมัน กันขาวๆอยู่พุ่นครับ รอบนี้ก็ บ่แน่อาจสิท่วมคือเก่าครับผม ก็ต่างออกมาเล่นครับผม ได้ระยะถึกแน่บ่
นี่ได้เท่านี้เนี่ยย้ายได้เท่านี้แหละเนี่ย
เออ โห
เนี่ย
หัวก็มาบ่ครับเป็นจั่งใด
อัน ผู้เขามาแตตีสาม
โอ้โหตั้งพุ่นตั้งพุ่นมาเดึก <laughs>
ไปหาไปสัมภาษณ์คุณเย้าไปผู้เขามาแตตีสามผลเขาได้หลาย ย้ายถึงมา
โอ้
โอ้ยเลยมาถึงนะเอ้ย แม่ จนโดนนั่นถือแค่นึงก็บ่ได้เต้นออกหมด
นี่ครับปลาก็เอ้ย นี่ครับปลาตรงนี้เพิ่นเอาไว้ในถุงนะ
น้ำยกก็สิให้ย้ายยก
พุ่นครับ สะดุ้ง ตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็น น้ำไหลเข้าหนองนะครับเป็นน้ำไหลเข้าหนอง นี่แหละครับ น้ำหัวก้อนก็ไหลนะครับน้ำหัวนี้ก็ไหลเพื่อน นี่ครับ ปลาที่เพิ่นได้เนาะถ้าน้ำปลาดุกครับผมเพิ่นแพอันนั้นเรียบร้อยแล้ว มันตายครับผม เพิ่นเลยแพใส่ถุงไว้ <coughs> น้ำขึ้นมาเร็วแห้งนะครับ น้ำหัวก้อนขึ้นมาอยู่ซื้อไปเนี่ยครับที่ผมซี้อยู่ ประมาณนี้ น้ำหัวนี้ก็สิเท่าๆกันแหล้วครับมันขึ้นมาเร็วเนาะ แต่ว่าน้ำทาง ต้นน้ำ แต่เมื่อนี้ก็บ่ตกแล้วครับเมื่อคืนนี้บ่ตก ช่วงเมื่อคืนก่อนนี้นะครับตกอยู่ ขึ้นก่อนวัน ว่าวันศุกร์นะครับ นี่วัน วันศุกร์ฝนตกดีครับผม ศุกร์เสาร์ น้ำได้ขึ้นมาอีกรอบครับผมน้ำเขื่อนตอนนี้ก็อยู่ที่เกือบที่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ โอ้
มาแล้วค่ะ ไม่ยากขอยกของขึ้นหลบ
ตัวหนึ่ง ใส่ครับ น้ำขึ้นหลายนะครับ ขึ้นเร็วตอนแรกผมบ่คิดว่ามันสิขึ้นมาเร็วปานนี้นะครับบ่คิดว่า อันนี้เนาะคือมาเลาะเบิ่งปกติก็พู้นแหล้วครับตีนน้ำสิอยู่แถวๆพู้นล่ะ ขึ้นมาเร็วเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ไปเบิ่งอยู่ทางอัน น้ำมอครับผม เดี๋ยวจะได้ไปเบิ่งอยู่น้ำมอ มาเบิ่งอยู่เนาะนี่เล่นไปก่อนครับผมบาทละตัวสองตัวเนาะ ก็เป็นลักษณะจั่งซี้แหละครับผมช่วงน้ำแก่งปลาก็สิบ่ ถูกแบบวือหวาปานใดครับผม ถึงมันเป็นน้ำเข้าหนองนะครับถ้าเป็นน้ำออก ก็บ่แน่ปลาจากหนองก็สิออกมานำนะครับ <coughs>
ไม่ได้ง่ายรับปลาแบบ
อืม โดด <laughs> น้ำพุ่นโดดครับ พี่ก็ บ่คือปานใดนะครับอ่ะ ผมนี่ก็โดดเรื่อยอยู่ครับแต่ว่าบ่ค่อยเข้าสะดุ้งเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นสะดุ้งน้อยนะครับ ได้แหน่บ่ได้แหน่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ อ่าวคือว่าอ่าวปลาเนาะหม้องปลาอยู่นะครับ ถ้าปลามันแล่นเข้ามันก็ถูกนะครับ ถูกฝูงปลาเนี่ยก็ โดดหลายเนาะครับเนาะ
โอ้ยขยักเดี๋ยวขันแรก
นี่ครับ น้ำไหลเข้าหนอง น้ำแดงจึ่งครึ่งครับ พู้นน่ะแรงแรงน้ำนะครับ มันมันไปจั่งซี้เนาะแล้วพู้นล่ะไปเกี่ยวฮอดพู้นล่ะสุดกกไม้พู้นครับ ถือว่าแรงเติบอยู่ ช่วงหนึ่งหั้นปลางอมนะครับ ปลางอม หลายเติบ แต่ว่าเพี้ยมันมางอมอยู่ล็อกกลางกลางครับ มันมันงอมบ่สุดเนาะมันงอมบ่คัก บรรยากาศในหนองนะครับหม้องนี้เพิ่นมายกเบิ่งแล้วเพิ่นว่ามันบ่ถูกว่าซั้นครับ มันมันน้ำมันบ่วนเข้ามาจั่งซี้ ถ้าน้ำมันวนเข้ามานี่เออเหมาะครับผมหม้องนี้ ครับก็ถ่ายเป็นบรรยากาศให้เบิ่งนะครับเนาะ ก็มื้อนั้นก็สิไปเบิ่งเอ่อทางอื่นนะครับสิไปเบิ่งทางน้ำมอนะครับว่าเป็นจั่งใดเนาะ ไป ไปกันครับสิได้เดินทางต่อครับผมรอบนี้เบิ่งเบิ่งแล้วก็อาจสิบ่ถูกปานใดนะครับมื้อนี้ <laughs> ไปกันครับ